โอ้ สาวสีบ่กินหลาย จัดเสิร์ฟแบบฮ้อนๆ เดี๋ยว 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 ย้ำมาพี่ มาละ
เป็นหยังให้กินมาเนี่ย
วันนี้บ่าวยาวสิเสนอเมนู
เมนู
ผัดซีอิ๊วใส่ไก่
หิวข้าวเลย
ใส่ โอ้ นี่ครับวัตถุดิบ
ว้า
ไก่ บ่าวยาวก็เตรียมไว้แล้ว ใส่ไข่
สิบ่ได้กินเบิดเฮียนเบิดบ้านหมดเลย
เออ บ่าวยาวสิไปเก็บผักมาให้ เก็บผักมาล้างดีๆ
เอาแซ่บๆเด้อ
แซ่บๆเด้อ
มีเด้ เฮ็ดเวียก
อู้ สวน เนี่ยครับ สวนผักข้างเฮียนสาวสี เด็ด บ่าวยาวว่ามันน่าจะกรอบดีนะ ก็มาล้างทำความสะอาด โอ้ มันบ่แม่น บ่มีผักคะน้านี่ มื้อนี้บ่าวยาวสิเสนอเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เนาะ บ่มีคะน้า เอานี่แทนคะน้า เอานี่แทนก็ได้ดอก บ่าวยาวว่ามันสิกรอบดีอยู่ คล้ายๆกันเนาะ วัตถุดิบตามพื้นที่ ยายเราปลูกไว้ด้วย ผักหยังบุ บ้านพี่น้องเป็นผักหยังครับ บ่าวยาวบ่จักชื่อมันดิ เก็บมากินซื่อๆ <laughs> เออ บ่าวยาวสิเสนอเมนูผัดซีอิ๊วให้สาวสีซิม สาวสีเฮ็ดเวียก สาวสีเฮ็ดเวียกซักผ้าอยู่ สาวสี เออ ล้างจักสองสามน้ำเนาะ เพื่อความสะอาด เนอะ สะอาด บ่าวยาวลงมือทำเองเลยดิ เมนูนี้เฮาเสนอให้สาวสีซิม
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
โอ้ย แซ่บจนเทวดาลงมากิน คำเว้าเชฟกะปอม แต่แรงบันดาลใจจากเชฟกะปอมนะครับ เบิ่งหลายๆคลิป <laughs> เออ เฮ็ดดี ทำดีครับ เฮ็ดให้เมียกิน <laughs> เออ
ปกติ
ปกติก็บ่าวยาวคือเก่าล่ะ โอ้ ลวกเส้นจักหน่อย เพื่อให้ความอ่อนนุ่มเนาะ โอ้
เสร็จแล้วจะได้สีประมาณนี้
มันได้ประมาณนี้
เป็นยังบ่เนี่ย
นี่ก็ทุบกระเทียม
ทุบกระเทียม
ทุบ เอาไปผัดเด้อ เอาอันนี้มันออกเด้อ
เอากาก
มันใส่มันสิหยาเขียว
ยังไปยังไปสิได้ค่ายถิ่มเด้ เสียอรรถรสในการกิน
แม่น
เริ่มแล้วบัดนี้
ใส่ ใกล้สิได้กินแล้ว สาวสีหิวข้าวแฮงแล้ว โอ้ ตึกไทยตึกหิวข้าวสาวสีว่ะ
ฮ้อนๆ
นี่ โอ้ ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว
เหลือง โอ้ หอม ใส่วัตถุดิบไก่ โอ้ น้ำมันฟงโด่งเด้งโด่งเด้งเลยพี่น้อง น้ำบ่เด็ดปานใด แต่ก็บ่เป็นหยัง กินคือเก่า แซ่บคือเก่า สำหรับบ่าวยาว
เวลาเฮ็ดกับข้าวบ่าวยาวต้องเฮ็ดจั่งใดก็ปาก
ต้องดูดปากก็บ่ซั่นน้ำลายเหยคือสาวสี บ่ได้
อ๋อ ไก่นี่เริ่มสุกแล้ว
สุกได้ที่เคี่ยวเคี่ยวไว้ข้างๆ เพื่อที่จะใส่
เอาหยังใส่บัดนี้
ใส่ไข่แล้วเนาะ เนี่ย ใส่ไข่มันเป็นตอนเป็นตอนเล็กน้อยก็ โอ้ หยิบมาทีละหลายหน่วยโพด ตอกบ่ได้ ล้างมือจักหน่อย ดู นี่แหละ มันคัก บ่าวยาวมาเป็นตอนนี่ก็ไม่ค่อยได้กิน ได้กินฮอดตอนไก่ สุกจักหน่อยก็โคเล่โคเล่เลย เข้ากันให้มันเล็กหน่อย
เข้าให้เข้ากันเลย
แม่น มันก็งามเลยเนาะ เออ มันแกะลงจักหน่อยเพื่อที่จะ ขั้นตอนการปรุงตัว
ปรุงบ่บัดนี้
ปรุงตัวบัด โอ้ ใส่ผงนัวเล็กน้อย
บ่ใส่หลายแซ่บหลายบ่ตรงนี้
บ่ บ่ เมนูนี้บ่ปานใด
ตาล
ตาลเพื่อความหวาน ผงปรุงรส เพื่อความกลมกล่อม
ตามด้วย
ซอสซีอิ๊วขาว หอยนางรม หอยนางรมนี่นี่ มันสิแซ่บ ใส่นี่ มันมีกลิ่นเล็กน้อย พริกไทย
เบาๆ เนี่ย
คนเล็กน้อย โอ้ มันได้บัด
หอมเลย ตามด้วย
เส้น
ว้าว ใกล้แล้ว ใกล้ได้กินแล้ว
เส้นกระทะใหญ่ต้น โอ้ เส้นติดกันให้จักหน่อย ใส่ผักลงไปผัดเลย
ตอนสุดท้ายอันบ่นี่
เออ ขั้นตอนใกล้สิได้กินแล้วต้น
เอ้ย สาวสีสิได้กินข้าวง่ายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมง กินข้าวเช้าตอนเกือบจะ 10 โมงละ
ตามจริงมันต้องเป็น โอ้ย แต่เป็นแก๊สหัวฟูนี่ สุดยอดดิ
ประดิษฐ์ใส่พร้อมได้ผักนี่ เนื่องจากบ่มีคะน้า
แม่น
ก็เลยได้ผักกาดขาวเหรอ เขาเอิ้นผักกาดขาวหรือผักกาดดอกนี่ ได้คือกันเนาะ
ได้คือกัน ได้คือกัน ตามพื้นที่เฮา กินมาแล้ว กินมาแล้ว โอ้ สีสัน สีสันอ่อนแอไปหน้อยหนึ่ง แต่ว่าไปปรุงรสเอาข้างนอก มักเผ็ดมักหยังก็จัดจานเอาข้างนอกเลย พอประมาณครับ กะว่าผักสุกแล้ว เอ้า ผักสุกก็ปิดแก๊ส จัดเสิร์ฟ จัดเสิร์ฟแบบฮ้อนๆเลยครับ สาวสี โอ้ โอ้ สาวสีบ่กินหลาย จัดเสิร์ฟแบบฮ้อนๆ เดี๋ยว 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 ย้ำมาพี่ ย้ำมาพี่ นี่ นี่แหละ เขาเจ้าเอิ้นว่าผักชีโรยหน้า โอ้ สีสัน
ว้าว ไป
โอ้ สาวสีปรุงรสๆ
สาวสีมาเผ็ด
โทษ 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 โทษ
เอา นี่จังหอม พริกไทย
เนี่ย โอ้
มีสองแบบเลย เอาเพิ่นว่าโฆษณา
เออ ปาด
เผ็ดๆ กับแบบเป็นผง จะได้ซีด
ซีดซาดบ่ หอมเมาเงา เอาสาวสี เอ็ม แปนเอิดเติด แต่ได้ขี้โผ ได้ขี้โผหน่อยเบิ่งดูบัด เอ็งบ่บัด กินแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ คลิปนี้บ่าวยาวก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ มื้อนี้มีเมนูผัดซีอิ๊วมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวสาวสีด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ คลิปหน้าสิมีเมนูหยังมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากติดตามด้วยเด้อครับ